ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา Up to Gu นะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อติชมพวกเราด้วยนะ
สวัสดีครับพบกับพวกเรา Up to Gu อีกแล้ววันนี้เราก็จะมา เปิดกล่อง
Yes
วันนี้ Openbox เราไม่ได้เจอกันมานานมากวันนี้โอเคไม่เป็นไร
ใช่
วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่อง Starter Deck
อืม
ชุดใหม่ ชื่อว่า V Starter Deck อีโวลูชั่น
ชื่อว่าอะไรครับ ไอ้ยะ
อ่า
Evolution
มัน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 แตกต่างจาก Starter Deck ทั่วไปยังไง
ไม่รู้สิ มัน Evo ขึ้นมาใหม่ไงมันแบบ
อ๋อ คือในชุดที่แล้วมันเป็นอ่า อี วี Hero
อ่าฮะ
ซึ่งมันจะมี V Max
อืม
ของ อี วี อ่ะสี่ตัว
อืม
เอลฟี่ แบ็กกี้ นิมเฟีย
อ่านิมเฟีย
กาเซีย
อืม
ซึ่งใน Starter Deck ก็จะมี V Max อีกสี่ตัว ที่ไม่ได้อยู่ใน booster นั่นก็คือ
อืม
Shower Booster Thunders แล้วก็เอลฟี่
เอวี่
ซึ่งวันนี้เราจะมาตามล่ากัน ดูว่าหนึ่งแถวจะได้ครบไหม
ครบอยู่แล้ว
เฮ้ยบ้า
ระดับอัฟกู
เย่โอเคมา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลาเราจะเปิดออกมา อืมโอ
เออโอ้ยสีสันสว้ยงาม
แน่นอนแน่นอน
อ่า
เราจะเปิดทั้งหมดเก้ากล่อง
ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ทำไม
จะเก็บหนึ่งกล่องไว้เล่น เอ่อ Starter War กับพี่เนกิ
โอ
อ่า
้
เพราะฉะนั้นเราจะเอาหนึ่งกล่องออกไป
พี่หนึ่งหยิบเลยดีกว่าหยิบออกไปเลย
อ่ะ
อันไหนที่
ยังยิงยาวกังกิ่งกอยก่อยก้อยกุด เอานี้ออก
พี่หนึ่งรู้ได้ไงว่ามันจะจบตอนไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนเลือกไปแล้วเราพูดไปเรื่อยๆให้มันถึงอ่ะ
เออโอเค อ่ะ อันนี้มาวางไว้ก่อน
อ่า
มาวางไว้ วางไว้ วางไว้
อ่าเสียงกันสี่อ่า
อ่าอย่างกันสี่อ่ะ อันนี้ อ่ะปั้นเอาไปเลย หนึ่งกล่อง
ฮะ
ก็เก็บเอาไว้ ให้ปั้นเปิดห้าห้ากล่องไง พี่หนึ่งเปิดสี่กล่อง
อ่าอ๋อ
อ่า โอเค เดี๋ยวพี่หนึ่งขอเปิดก่อน
อ่า
หนึ่งบล็อกมา
จัดระเบียบฮะ
มา เรามาลองเปิดกัน
ดูก่อนว่าในกล่องเนี่ยมันมีอะไรให้บ้าง
แน่นอนแน่นอนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลาไม่พูดพร่ำทำเพลง
สำหรับหนึ่งกล่อง
คือนอกจากการ์ดที่เป็นอ่า อี วี วี Max แล้วอ่ะ
อ่า
มันก็จะมีอย่างอื่นอีก ก็ซึ่งสามารถเข้าไปดูในได้ในอ่าคลิป spoil
ครับ
ทำมาให้เรียบร้อยแล้ว เข้าไปดูเอาเอง ไม่ไม่พูดไม่พูดเยอะเจ็บคอ
yes
เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย
มีอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
ฮีเบงก้า
เดี๋ยวโหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเดา
ฮีเบงก้า
นี่ไงนี่
ชื่อซิลบี้เหรอ
เออผมว่าใช่ใช่แน่นอน
ซิลบี้เหรอ อ่ะเก็บดิ
เดาเดาเดา
มา มาดูกันดิว่าฮีเบงก้ามันคืออหย่าง
ใช่เปล่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้เออ
อ่าอ่าดูดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย มีวาตาชิรากาล่างนี้ด้วย
เฮ้ยโอ้โหได้แบบผมว่าสองใบด้วยเนี่ยไอ้ยา
คุ้มคุ้ม อ๋อสองไฟด้วย ใครเล่นดงเล็กนี่ต้องชอบ
เรียบร้อยครับบล็อกนี้คือขวัญใจเลย
เฮ้ย มาฟิตบอลมา
เทควิพอ
แปลว่า
อ่ะ
V-Max ไม่น่าจะมาว่ะ
อ่า
ฟีดบ็อกมาอย่างเงี้ย
อ่าวิกบอลมางี้
อืม
ได้เทิร์ฟด้วย
มี
มันมีร่างให้หยิบด้วยเหรอเด็กเนี่ย
ไม่มีไม่มีเอฟี่เอ้ยไม่มีรีเฟีย
เออ
V Max แต่ว่าน่าจะได้รีเฟีย V
อ๋อมีรีเฟียด้วย
มีรีเฟีย V ด้วย
ชิบอ่า
ว้าเซเลบี้โอเคอันนี้ชุดแรกเป็นเซเลบี้อ่ะข้างหลังเป็นเซตไฟนะครับผมอ่ะ
เรียกได้ว่าตามคาดนะฮะ
เออ <laughs> โอ้ยได้ปลาสองใบ
โอ้ยอุ้ยมาสองว่ะ
แมรี่สองเครื่องหอม
แมรี่สอง
เครื่องหอมวิวัฒนาการ
อืม โอ้โห
มีพัดหมุนวนมีคุณละละโอเค
โอ้ย
มางั้นเดี๋ยวเดี๋ยวทำอย่างนี้ไว้ อย่างนี้ไว้แล้วกันก็คือตัวหน้าซองเป็นอะไรอ่าอ่าปั้นละเชิญ
อ่าอ๋อแล้วก็รู้ว่าเป็นอะไร แล้วผมเนี่ยคัตเตอร์เนี่ยเอ้ยโอ้ยตัวอะไรเนี่ย
โอ้ ตัวโห
ผมพูดเลยว่ารอบเนี้ยอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดด้านผิดด้าน
ไอ้ยะตัวอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย มันมีสองแบบพี่หนึ่งแต่ผมว่าสวยกับสวย
เออ
ผมเดานะ
เออ
อ่ะเนี่ยมันจะเป็นเอฟี่ไม่ก็มาจิ
เอฟฟี่ บันเดรก
เออบัตเรกขี่ม้าดำ
เฮ้ย
เออ
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ สักพักเป็น
เอออันนี้มันเปิดยากจริงว่ะแต่ก่อนมันรูดได้นะ
ใช่เห็นนะมันมีตัวอะไรอีกวะ
ประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะ
เอ้ยสักพักเบตากอส
เออไม่หรอกอ่ะผมปาดนี่ละ
อ่ะมา
อ่ะมาดูกันข้างหน้าเนี่ยเป็น
มาดูกัน อ่า
ตัวจิตเนาะเป็นโกบีด
โอเค มา
เออชึบอ่ะตัวเดิม
โอเค
โอ้โหค่อยกี่ใบวะเนี่ย แล้วก็เป็น
คล้ายๆคลีก็ได้คลีอย่างงี้ก็ได้
เออเป็นโกลุก
อ่า
อุ้ยเห็นละเห็นละเห็นละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
โอเค
โอ้ยได้สลีปเลยเฮ้ยตาเป็นเท่ว่ะ
ปั๊บ
สลีปเปอร์อ่ะ
เอ้ย
เยซัน
อ่า
โอ้ยมีซูเปอร์บอล
ถ้าถ้าอีกใบต่อไปเป็นควิดบอลอะอดแล้ว วี แม็ก
เฮ้ยเราต้องเราต้องลุ้นไหม
ลุ้นว่ะ
ต้องลุ้นอันนี้เลยเหรอ
เออต้องลุ้นตั้งแต่นี้เลยอะ
อ่า
ว้าเรียบร้อย
อุ้ยป๊อปปูล่า
หมดแล้ว วีแม็ก
ตัวส่วนตัวผมนะตัวเนี้ยอาร์เท่นะ
อะ ใช่
แต่มันกาก
หุย
อุ้ยได้คิดตัดบอล
คิดตันหมอกด้วย
เฮ้ย
ของดี
อันนี้คืออะไรเนี่ยหมวกนิรภัยห้ามหันเนี่ยโอ้ชื่อเนี่ย
เออ
บิ๊กชามด้วย
เฮ้ยมีบิ๊กชามเฮ้ยดีนะมีบิ๊กชามไปด้วย
ใช่มายังวะยัง
ยังยังยังเป็นพลัง
อุ้ยโอ้โหโอ้โหทุกคนครับ
เดาได้แต่ตัวแรกแล้วป่ะ
อ่าใช่ใช่
เออเอาเอาตัวแรกเก็บเอาตัวแรกวางไว้เพราะว่ายังไงเราต้องมาวางข้างหน้า
เอาเราเปิดข้ามมาจากนี่โอ้โหจี้โคตรเยอะ
อืม
อ่าถึงประมาณนี้
อ่าเฮอร์เลอร์ได้เฮอร์เลอร์จี้ได้ออโรล่า
เออโหที่ อ่า
อะไร
ได้อะไรวะ
ได้อะไร
กึ๊ด
วิ
เอามีนิมเฟียด้วยเหรอ
นิมเฟียน่ารัก
อุ้ยแต่สวยอ่ะ
เอ้ยได้นิมเฟีย
อ๋อนี่มัน art ในนี่เลยนี่ใช่ไหม
ใน booster pack เลย
booster pack เลย
เอ้ยได้นิมเฟียโอเค โอเคอยู่โอเคอยู่
หรือหรือเรามาโอ้ข้างหลังเป็นไฟฟ้าเนาะ
อ่าข้างหลังไฟฟ้ากับไรธาตุ
โอ้
อ่าได้เป็น
ป้าสองเอาเหมือนเดิมเลยนี่โอ้ยมีคอนนี่ด้วย
ป้า อุ้ยได้คอนี่ได้กี่ใบอ่ะสองใบอุ้ยโอเค
สองใบ แล้วอ๋อมันไม่มีแมรี่ให้ไงเอาคอนนี่มาแทนอุ้ย
ใช่เอามีเลเวลบอล
รีไม่พอด้วย
แถมเลเวลบอลด้วยเหรอ
ดีพี่สาวกลิ่นอโรมา
ไม่สนใจอ่ะ
อ่าโอเค
<laughs> เอาอิมเฟียมามาประกบไว้อืม
โอเคโอเคโอเค
อ่ามามาดูของพี่หนึ่งบ้าง
อ่า
เดี๋ยวคอยดูคอยดูความหล่อเท่ของกล่องนี้ ตอนนี้ อี วี ออกมาแล้วหนึ่งตัวเป็น V แต่ V Max ยังไม่โผล่หัว
อืม เออ
<laughs> รอ ฉันรอเธออยู่
มันจะค่อนข้างยากหน่อย
อืม แน่นหนานะ
ไม่ต้องลุ้น
ไม่ต้องลุ้นแล้ว
เปิดไปเลย ไหนบอก booster ไงโอ้โห
<laughs>
อ๋อผมเข้าใจความหมายของ อี โว แล้ว
เออ
ต้องได้มาอีกตัวไงเพื่อที่จะแบบ อี โว เด็กอ่า
เอออ่ะเนี่ยมีกิดบอลมีเทิร์ฟ
เออโหโค้งโค้งเนื้อเป๊ะ
ข้างหลังเป็นแต่ข้างหลังเป็นความมืดข้างหลังเป็นความมืดอ่ะดูดูดิ
อ๋อโอ้ย ถ้าเป็นไฟนี่คือเป๊ะเลยนะ
ดูดิว่ามี item อะไร
เออ
อยากรู้ว่ามี item อะไร
แมรี่ อะไรวะเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้
หมอเลยนะหมอ หงอเลยตอนเนี้ยหงอเลย
เออช่าง อ่ะป้านเปิดเลยดูดิ
เนี่ยผมเห็นผมเห็นหลังการ์ดใช่ไหมผมนึกว่ามันเป็นมืดตลอดเลยแบบเฮ้ยได้มืดว่ะตัวอะไรวะเออเปิดมาอ๋อไม่ใช่หลังการ์ด
สีเข้มไงสีมันเข้มไง เออสีมันเข้ม
มาดูกันฮะ
อ่ะมาดู
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า จิตอีกแล้วแต่คนละแบบอันนี้เราผมว่าเราตัดดิมเฟียออกได้เลยอ่ะอ่ะเรามาวิเคราะห์กันใหม่เหมือนเหมือนรอบที่แล้ว
เออ ตอนนี้มันมีมันเหลือเอลฟี่
สองวันนี้แหละ
กับบันเดรก
บัตเด็กอ่า
โอกาสได้ ห้าสิบห้าสิบ
ใช่ผมว่าห้าสิบห้าสิบเลยเพราะว่าเรารู้แล้วว่านิมเฟียหน้าการ์ดเป็นยังไง
ใช่
ลุ้นอีกแล้ว
<laughs> ทำไมมันต้องมาลุ้นเลยขนาดนี้วะเนี่ย
ทำไมพี่หนึ่งไม่ลุ้นบ้างเลยอ่ะ
ของพี่เปิดได้อีมังกะสองตัวติดเลยเนี่ย
ได้อีกตัวนึงเป็นอีเมกานี่คือพอพอเลย
<laughs> ทำเด็กอ่ะ
อ่าปั๊บ
อ่ะ
เราจะพยายามไม่เหี้ยเดี๋ยวคือถ้ามันเห็นเป็นสองใบคือมันรู้เลยไง
เออ จริงๆมันลุ้นเรามันลุ้น step แรกด้วยการลุ้นควิดบอล
อ่าใช่
ที่ปกติแล้วอ่ะจะเปิดหาควิดบอล
ส่วนไหนเท่วะ
เออเซอร์ไนสวยดี
เอามาดูสิ
อืม ถ้ามีควิดบอลเฮ้ยเฮ้ยมีตัวนี้ด้วย
อ่า วิเคเลเซียอันนี้เก่งนะผมว่าอันนี้อันนี้เก่งอันนี้เหมือนได้โวเคเนียม
เก่งเก่ง ควิดบอล
เฮ้ยคิดในแง่ดีเราได้ม้าจิตเลยนะผมว่ามันน่าจะเป็นม้าจิตทางนั้นอะ
เออเออเอออ่ะ ต่อด้วยอ่ะโอเคคิสตันมอ
ป๊อปปูล่ามาอีกแล้วอุ้ย ท่านบอกให้ทุกอันเลยเหรอที่เป็นจิตอ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ย
น่าจะใช่นะ
เครื่องดื่มเช็คด่วนจี
คือมันทำให้สามารถวิวัฒน์ได้เลยใน turn แรก
ไอ้ยะเก่งอะเนี่ย
ใช่เพราะมันพอแต่ใช้แล้วจบ turn นะ
ก็เก่งอยู่ดี
มันพอใช้ปั๊บมันจะเอาโปเกมอนวิวัฒนาการจากไหนสำรับอะขึ้นมาโบเลย
อ๋อ อ๋อกันตายอะไรพวกนี้อ่ะผมอ่ะผมเดาผมว่ายังไงก็บัตรเด็ก
อ่า ใช่
เอาเลื่อนมาเลย
อืมบัตเด็กเหมือนกัน คิดว่าน่าจะเป็นบันเด็กนะ
ชื่ออ่า
บันเด็กร่างขี่ม้าดำ
วิแล้วหลังจิตด้วย
เออ
พูดเลยว่ากล่องนี้ผมว่าดีเพราะว่ามันได้ธาตุเดียวมันจะเล่นง่าย
ใช่ ใช่
โอ้แล้วได้คิดดูได้คิดตันหมอกด้วยอันนี้เป็น
เออ
professor เนาะใบหนึ่ง
เอาเซอร์ใบเดียว
แมรี่สองอ๋อเมื่อกี้ได้คอนนี่
ข้างหลังน่าจะดีนะอุ้ยน้ำหอมเครื่องหอมวิวัฒนาการ
เฮ้ย วิธีไอ Survival Set นี่มันคืออะไรวะ
<laughs> มันหยิบการ์ดเอ่ออะไรวะ
เมียเราที่ชอบสอนกัน
เออ
โอเคก็ดีนะผมว่าอันเนี้ย
โอเค
เพราะว่ามันหลังหลังมันอันเดียวกันแล้วไม่ได้คิดตันหมอกด้วย
ใช่
โอเค
มาดูนี่ บูเตอร์
เคลียร์เคลียร์ ดูซิบูเตอร์มันจะหน้าเขียวอีกไหม
ถ้าได้ยีมังกาอีกเนี่ยได้แบบ กระโดดสองตีนคู่ตัวเองเลยนะ
โอ้โหทำไงวะเนี่ย
<laughs> เนี่ยยืนหน้ากระจกไงแล้วก็กระโดดสองตีนคู่สรุปใครผิดกระจก
อ๋อ เจ็บเท้าอีก
เออ มา
เฮ้ยเลยอยากลุ้นตอนนี้ผมลุ้นกล่องหน้ามากกว่าพิกบอลอีกยีไม่กล่าวะ
เออมา
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันเดิร์ด
ทันเดิร์ดปะ
ไม่ก็ จะมีอะไรอีกอะ
ก็มีแค่ทันเดิร์ดปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
มีแค่ทันเดิร์ดเปล่า
เปิดมารู้ไหมพี่หนึ่งมันคืออะไรฮาจิลากอน
เออ
มันอาจจะหลุดเลทมาไงคิดถึงพี่หนึ่งสวัสดีครับโอ้
จีรากอน บอกเลยว่าไอ้เล่มสิบสองหน้า
เออ
เล่มสิบสอง สิบสองช่องอ่ะเต็ม
อ่ะ พระจีรากอนอะไร
เออเต็มช่องอ่ะบอกเลยตอนเนี้ย
น้องก็รักพี่หนึ่งมากเลยนะ
ที่มีอยู่อ่ะเอามา
พี่หนึ่งเนี่ยพี่หนึ่งหน้าเปลี่ยนรูปช่องเป็นพระจีรากอน
<laughs> เอามา ซอนซี
เฮ้ยเห็นไหมครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บมา
เฮ้ยผมว่าได้ว่ะพี่หนึ่ง
ปึ๊บ
เพราะไฟฟ้ามันไม่มีอย่างอื่น
ปึ๊บ เฮ้ยอันนี้เท่การูล่า
เออดูนะ
อ้าว
เฮ้ย อ้าว
ไม่มีควิดบอลแหละ
คือ คือดูได้จากอันนี้เลยอ่ะจริงๆได้แล้วเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออวาเกเกีย เฮ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้ว แล้วจะเปลี่ยนที่
โอ้ยยิ้มรอเลยอ่ะเออ
ทัน ทันเดิร์ดทันเดิร์ดแน่นอน
ยิ้มรอเลยอ่ะจริงๆเรียบร้อย
อ้า ทันเดิร์ดมาโว้ย
หลังมืดด้วยนะเออ
เออเจอ หลังมืดหลังมืดได้ไอ้นี่เลเวลวัน
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
ใช่เหรอคือถ้าถ้าหลังมืดคือได้ไปไม่บอก
ถ้าจำไม่ได้ถ้า ไม่ได้ <laughs> เหงา
ไม่ได้ได้คุณหมอมาแทนเอ้ยโอ้ได้ทันเดิร์ดพอใจแล้วจริงๆคือคือถ้าผมได้จิตอีกรอบอ่ะ
เหงาเหงา ทันเดิร์ดว่ะทันเดิร์ดว่ะเฮ้ย ไหนดูดิ เฮ้ยมันก็จะได้เอลฟี่ไง
เออไง
ใช่ไหมที่อีกรอบมันคือเอลฟี่แล้วไง
ขออีกสักทีดิอ่ะขออีกสักทีดิ
เออ อุ้ยทันเดิร์ดว่ะทันเดิร์ดมาโชว์อีกทีเนี่ยโชว์นี่ทันเดิร์ดทันเดิร์ด
เฮ้ย
ทันเดิร์ด
เด้อทันเดิร์ด
เฮ้ยถ้าวินได้ได้ทันเดิร์ดอีกสองคู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ทำอีออฟทันเดิร์ดได้ละ
โอ้โห ยอบทันเดิร์ดอ๋อ
ใช่ อ่า
ดูดิ
มาดูดิ
อุ้ยอันนี้ไหลออกยาก
เฮ้ย
มันติด วี แม็ก ไงเออ
อ๋อเย้แบมตัวใหญ่
ตัว วี แม็ก ตัวใหญ่ไง มาดูดิ
แมงตัวใหญ่
ฮึ
หุย
อุ้ย โอ้โหอันนี้สำหรับผมนะ มันคือ
กาเซีย
อ่า
หรือบันเดรก
บัตเรกไม่ก็ไอตัวนี้
ชาวเวอร์เหรอ
ชาวเวอร์ไม่ก็
ชาวเวอร์ชาวเวอร์
มีกาเซียด้วยเหรอ
มีกาเซียด้วย
ไม่ยังไงก็ได้ก็ได้อ่ะจริงๆกล่องนี้ผมว่า
เออว่ะ
ถ้าเป็นน้ำอ่ะสำหรับผมผมว่าดีหมด
อะไรก็ได้ตอนนี้อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ตอนนี้ แต่อยากรู้ไงว่าไอ้ถ้าตัวหน้ามันเป็นมิซึโกโร่เนี่ยมันจะเป็นตัวอะไร
ใช่
ได้น้องก็มาสองตัวเลยนะพี่หนึ่งไม่ดีใจอ่ะ
<laughs> ดีใจ
มา
น้ำตากูจะไหลอยู่แล้วเนี่ยนะ
อ่าอันนี้เป็นลักลานเนาะ
อ่าอ่าอ่าลักลาสครับผมมีกี่คู่คู่ดิ
อ่า เหมือนจะมีสองคู่นะ
เฮ้ยโอเค
ใช้ได้เลย
ลักลาสตัวนี้เก่งนะ
ทำอะไรได้อ่ะ
มันบูจี้
โอ้
อืม
มีฉลามอ่าตรงนี้แหละ
อ่า อ่า
คุณไม่เอาควิกบอลได้ไหมขอร้อง โอ้โห
ว้า ควิกบอลมา
แต่ก่อนหาซื้อยากนะตอนนี้แม่งมาเต็มเลย
หมายความว่าไม่มี VMAX
ได้ลูลีน่ากับถังผมว่าดี
เอ้ยถังน้ำก็โอเค
อ่ะพี่หนึ่งว่ากาเซียหรือมา
หมา
อ่ะผมว่าฮากาเซีย
อ่ามา มาดูกัน
โอเค จะได้อะไรวะ จี้เยอะเหลือเกิน เจ้าอ่ากาเซีย
กาเซีย กาเซียมา
อูหลังไฟซะด้วย
โอเคโอเคอยู่
นี่ อันนี้คือไม่ใช่ในบล็อกเนาะหรือในบล็อก
อยู่ในบล็อกอยู่ในบล็อก
อ๋อคือถ้าเป็นตัวพวกนี้จะอยู่ในบล็อก
ใช่ถ้าเป็นหลังไฟจะมีน้ำหอม
เฮ้ยรู้ได้ไง
อ่าลองดูลองดู
ใช่เปล่าใช่เปล่าเฮ้ยโอ้โห
อ้าว หลังไฟมีน้ำหอม
ได้พัดด้วยอ่า
เออโอเค
ไอ้สำหรับผมผมว่าใช้ได้ตรงผมว่าอันนี้ก็น่าจะเล่นได้นะมีกาเซียแล้วก็มีลักลาด
โอเคอยู่
มันบูสเองได้ วางบน
มา เรามาดูนี่อันนี้ booster booster มาตั้งแต่ต้นคลิป
ดู booster ดิเขียวเหลืองมาจะเนี่ย อันนี้เศร้า มีอะไรบ้างวะ
เมตากอส
มีแต่กอด
เมตากอสอ่ะ
เออ
เป็นโปเกมอนที่พี่มีเยอะลองมาจาก อาจิระ
คือทำ deck อะใส่สี่สามเลยนะว่าครบแล้วยังเหลือ
เออ ใช่
เออ
ใครสนใจรับเมตากอสจากพี่หนึ่งไหม
มันรู้ไม่ได้
ที่ขาย ขายถูกๆแน่นอน
เอ้ยอาจารย์เฮ้ยลุกได้ เมตากอสคือเข้ากับพี่หนึ่งว่าอะไรตอนนี้เนี่ยเสื้อยังเป็นเหล็กอะ
แน่นอน อ่าแน่นอน
คือสีนี่คือสีเทานี่คือไม่ใช่ผ้านะคือเหล็ก
ใช่
เออ
พี่หนึ่งเป็น เทรนเนอร์โปเกมอนเหล็กไปละตอนนี้อ่ะ
ใช่ อ่ะ ก็จะไม่ต้องลุ้นเพราะมันไม่มีอีวีเป็นเหล็กไง
อืม อ่า
ป้าป้าป้านี่ไงวิกบอลโอ้โห
อ่าควิดบอลมา
อุ้ย
มีสองทุบจี้ด้วยอืมเมทัลซอเซอร์ถูก
เมตาซอเซอร์อีกอันหนึ่ง โอ้โหฟ้ามาไกลเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เรียบร้อย
มันไม่ต้องมันไม่ต้องสืบแล้วไงมันมีเหล็กแค่ตัวเดียวเนี้ย
เออ อันนี้ก็อาร์ในบล็อกเนาะอุ้ยแต่หลังไฟว่ะ
เอ้า ไฟแปลว่ามี
น้ำหอมอ้าวได้เบ็ดมาแทน
แว แวอ้ามีเลเวลบอลโอเค
อ๋ออุ้ยอุ้ยใช้ได้
รอดรอดรอดมีเลเวลบอลถือว่ารอด
รอด ถ้ามีเลเวลบอลคือยังไงก็รอด
รอดรอดรอด
อ่ะสองอันเนี้ย ผมว่าจากที่พลังของผมจับแล้วเนี่ย
เออ
เราได้อะไรมาแล้วบ้างทันเดิร์ด
เออ อ่า
มันจะต้องเป็น ชาวเวอร์ กับ เอ่อบูเตอร์แน่นอน ผมว่าผม สองกล่องเนี้ยใช่
เนี่ยเหรอ มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ คือร่างร่างสังหรณ์มันมาไง ดูนะ เนี่ยเปิดมาปั๊บ
ยังดีนะที่พี่ยังได้ V Max สักตัวหนึ่งอะ
ผมยังไม่ได้
เออ
อุ้ยอันนี้โคตรแน่นว่ะ จริง
มึงแน่นมาตั้งแต่บันเดกแล้ว อ๋อบันเดกมันขี่ม้ามา
เออมันลื่น
มันมันเลยตัวใหญ่ไง
ตัวใหญ่ไงไอไอกาเซียนี่ก็อะไรมันแบบมันน้ำแข็งไง
อ๋อ อ๋อโอเคมันแบบมันเลยหนืดอืมอืม
คือมันมันแบบติดเออเดี๋ยวดูอันนี้เดี๋ยวดูอันนี้ ไฟกับน้ำมานี่คือแบบ ผมเฮเลยนะ
ถ้าไฟมาโอเค น้ำมามิต้องลุ้นต้องลุ้นต่อ
เราจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร human touch
สักพักวิตินี่
อย่าพูดให้ผม ไม่สบายใจเฮ้ย
หนึ่งสองเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไฟฟ้าอีกตัวเหรอ
อันเนี้ยอันเนี้ยทันเดิร์ดใช่ไหม
เออ
อันนี้อะไรวะ
<laughs>
เฮ้ยน้อง
เดี๋ยวขอคิดก่อน
ไม่นะกล่องมันไม่มีหลังกล่องก็ไม่มี
ไฟฟ้า ขอดูก่อน
ไม่มี
ตัวอะไรวะ
อุ้ยอุ้ย mystery ว่ะตัวนี้
ฮะ
อันนี้มันเป็นแบบปริศนาไง
อ๋อ
เราต้องลุ้นเองคือปกติเราจะรู้ว่า
กินขนมจีบบอกได้นะครับเดี๋ยวพี่หนึ่งซื้อไปฝาก ขนมจีบขับผ่านพอดี
โอเค
อ่ะต่อเลย
ครับอุ้ยตัวนี้น่าจะไส้หมูผมว่า
ไส้หมู <laughs> ไส้กุ้งนี่กูเลย
อ่าเราดูว่ามีคลิกบอกว่าอ่ะ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
อ่ะ
ไอเมียมีอยู่แล้วคิดบอลอ่ะ
เฮ้ยอย่าบ้าเหรอจะไปแบบ
เฮ้ย
อ่าโบโคโลอ่าเดนริว
อ่ะ
เออหรือเดนริววะ เออวะ หรือเดนริววะ คลิกบอลอ่า
อ่า
มันจะอยู่หลังจี้เนาะอ่านี่แหละ
เออ
ปิดไว้ปิดไว้ ชึบชึบ ชึบชึบชึบเฮ้ยหุยลักกี้
โอ้กูรู้แล้ว รู้แล้ว ใช่ใช่ไหม
รู้เลย อ่ะ
ใช่ใช่ไหมอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งเปิดเดี๋ยวเพิ่งเปิด
อ่า
เดี๋ยวดูความสามารถก่อน
อ่า
ไอ้ตัวนี้มัน
โอ้ยกูเกลียดเลย
เอ่อมันมีความสามารถอะไรที่มันเกี่ยวกับพลังงานไหม
โคตรเกลียดเลย ผมเชื่อว่าทุกคนจะรักสิ่งนี้
จงมีความสุข
อ่ะยังยังยัง
มีความสุขแน่นอน
ขาวใช่ไหมนั่นไง
Because um
โอ้ โห
<laughs> เอามาดูใกล้ๆ
คือผมเห็นเลือดอะผมเห็นเลือดอ่ะดูนะ ตัวอะไรจะเลือดเยอะเท่านี้
<laughs> มีตัวเดียว Because I'm happy อ่ะเอาเอา เออดูข้างหลังก่อนดูข้างหลังก่อนเผื่อข้างหลังดี
ไม่ไม่เอาแล้ว
วิ่งข้างหลังต่อสู้
โอ้ตอนนี้หมดอะไรแต่อยากว่าเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
ดรักทีโอ
ดรักทีโอจู่โจมต่อเนื่อง
โอ้โหคือนะ
ฮะ
นะใคร
เฮ้ยมีเครื่องหอม
ใครที่เปิดได้กล่องนี้ก็โชคดีไปนะคือว่าแบบ พลังมันเยอะมากนี่ อ๋อคือที่เปิดไม่ออกนี่คือมันตัวใหญ่ไง
ใช่นี่มาดูอันนี้
โอ้แต่โอ้โหคือถ้าหน้าเป็นไฟฟ้านี่คือ happy เนาะ
The last The last
last
last ครับผม กล่องนี้คือกล่องที่เก้าพี่หนึ่งจะเก็บอีกกล่องหนึ่งไว้เปิดกับพี่เนกิ
อ่าฮะ อ่า
ซึ่ง booster
Booster นี่คือมันโอ้โหไฟมันหมดไง มันหมดไฟเลย อุ้ยขนาดไฟฟ้ามันจะออกไร้ธาตุไร้ธาตุมันก็อาจจะออกไฟพี่หนึ่ง
นะ ไม่แน่หรอกไม่แน่หรอกเดี๋ยวดูต้องดู energy
เออ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูผมว่ามาผมว่ามา
เอออ่ะอ่ะงอมาใช่ไหมมา
ไม่ใช่ happy อ่ะไม่ใช่ happy
ไม่ใช่อยู่แล้วไม่มีทางอู้อู้
เออไม่ใช่ happy มันจะ อุ้ยเนี่ยก็ดีนะ ตัวเนียดตัวอะไรวะเดาอ่ะพี่หนึ่ง
นี่ไง
เดา อ่ะเดา
ไม่รู้เลยว่ะ
ลองลองอ่านความสามารถอุ้ยเดนนิ่งคอร์ดเดี๋ยวนะ
มันหยิบจี้
ตัวอะไรวะ
เขียวว่ะอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
อ่ะ กูรู้แล้วดูแล้วมา
แฟนตาซีแบบนี้
มาจะอย่างงี้
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้สองกล้องท้ายคือไม่แบบ ดูฮะนี่ พลังของทั้งสองเนี่ยคือยิ่งใหญ่มากทำให้พวกเราหัวเราะได้ไม่หยุดอ่ะจริงๆแบบตอนนี้
นี่โปเกมอนหรือกัญชาวะเนี่ย
ตอนแรกเห็นชื่อพืชแบบเฮ้ยเฮ้ยรีเฟียพวกวะเปิดนะไฟ
เฮ้ยมีคอนนี่มีคอนนี่ มีเลเวลวอนทุกครั้งที่เขาให้เกลือเรามาเขาจะปลอบใจเราด้วยเลเวลบอลไม่ก็เครื่องหอม
น้ำหอม
อืม จำไว้เลยเลสคอมเมนต์เลยสองนี้นี่ถ้าเปิดมาเจอสองตัวนี้
เตรียมอ่ะอ่ะได้แกะนี่คือยิ้มรอไปแล้วคือตามชื่อ
เออ เออ
ได้ตัวนี้นี่คือคุณจะเป็นเทพนะ
แน
เออ่ถ้าได้ลูกตาหมีคุณจะเป็นเทพ
นอน อ่าแน่นอนอ่ะเลสคอมเมนต์ไปเลยสองตัวนี้ครับแน่นอนครับคุณจะได้โปเกมอนที่ยอดเยี่ยม
เปิดแล้วคือยิ้มรอไว้เลย
แน่นอน
เออ
แตก ก็จะประมาณนี้ก็หน้าหน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะครับผมอย่างที่เราเห็นกันไปรอดูในคลิปของพี่เนกิว่าพี่หนึ่งจะเปิดกล่องนี้ได้อะไร
ครับ อ่า
นะ ถ้าเกิดว่าได้ของดี พี่จะกำชัยมาฝากทุกๆคน โอเคนะครับผม คลิปนี้สนับสนุนโดยร้านนัดการ์ดโอ้สุดยอดมากเลย
ฮ่า
ขอบคุณที่ส่ง starter deck มาให้พวกเรา
ครับ
เปิดกัน
ใช่
ก็ได้ทันเดอร์มาตัวหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยถือว่าดีนะ
โอเคแล้ว
ก็ยังดีก็ยังดี
ออกทันเดอร์ตัวหนึ่งโอเคแล้ว
คือภายในกล่องผมว่ามันก็ยังมีอะไรที่ปลอบใจเราได้อยู่
ใช่ คือสิ่งสำคัญเลย เครื่องหอมวิวัฒนาการเพิ่งจะมาในชุดนี้
ใช่
ถ้าใครใครยังขาดเครื่องหอมวิวัฒนาการมามามาเปิดที่ชุดนี้
ใช่
rate ออก เกือบห้าสิบห้าสิบเลยปะ
ได้ก็มีเครื่องหอม เลเวลบอล
เออใช่
แล้วก็แล้วก็คันเบ็ดปะแค่เนี้ย
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นก็
เออจะประมาณนี้ใช่
โอเคสำหรับใครที่อยากเล่นโปเกมอนการ์ดพวกเราก็หาซื้อการ์ดอ่าจาก starter อย่างเงี้ยเอาไว้เล่นก่อนได้เลยแล้วก็อ่าสำหรับผู้เล่นเนี่ย
ใช่แล้ว อืม
คุ้ม
ผมอยู่แล้ว
มันมีการ์ดใช้เล่นเยอะมาก
ใช่
โอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเรา Up to Gu ด้วยสำหรับคลิปหน้าพวกเราจะทำคลิปอะไรกันนั้นก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
กล่องเนี้ย booster
ใช่เหรอ
booster
รวมพลังอะไรนะ
ใช่ booster
เชื่อที่หนึ่งมันอาจจะเป็นนี่สองยอดนักสู้ของเราก็ได้ พลังแห่งแขก